รายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายประโยชน์ฟักคง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพหนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้ขอรับการประเมินมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยดำเนินการแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ สี่ พี บี ที เค Model เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยให้คุณครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสถานศึกษา จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ เอส เอ อาร์ เป็นประจำทุกปี มีการจัดทำการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร บี ที เค Model พัฒนาครู จัดทำวิจัยในชั้นเรียน และได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารงาน เรื่อง การพัฒนาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ สี่ พี บี ที เค Model สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมินได้จัดการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยโรงเรียนมีรูปแบบหรือคู่มือ หรือสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน มอบทุน และโครงการพาน้องกลับมาเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้ขอรับการประเมินมีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการบริหารการเปลี่ยนแปลง โดยดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรม การพัฒนาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ สี่ พี บี ที เค Model ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อการบริหารที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้ขอรับการประเมิน ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ได้เข้าร่วมศึกษาดูงานการบริหารงานของโรงเรียนต่างๆ และต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนที่เข้ามาศึกษาดูงานในกิจกรรมด้านต่างๆ ผู้บริหารสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย เช่น กิจกรรมโครงการปั่นปันใจ สร้างสังคมสามวัยไม่ทอดทิ้งกัน กิจกรรมวันมาฆบูชา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำทักษะความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประชุมออนไลน์ รับนโยบายกับครูวิชาการทางโรงเรียน นำหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานมาฝึกอบรมและปฏิบัติให้กับนักเรียน รางวัลและผลงานด้านการพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมินเป็นผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบแปด รางวัลเชิดชูเกียรติ เพชรพิจิตรเขตหนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลโครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที Challenge หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลโครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที Challenge สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง
ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบคุณครับ